เอาหน่อย
มามาเนี่ย เอา เอ๊ะ
กันกัน
อ่ะเก็บ เก็บบน
ไหนมาลงๆเลยลูกมาลงๆเลย
สูง เออ เออปีต้องหาเลยนะ โอ้ย เอา อ่ะ นี่นี่อ่ะ เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันมาอีก
บนอ่ะ สูง
เอ
เออ
อ
ไป
อันนี้ซ้อมหน้า
ไป
หน้าหน้าเวทีเลยใช่ไหมซ้อมหน้างานเลย
เก็บ เก็บมามา
เราไม่เตรียมกันก่อนมาจากบ้านพ่อ เราต้องเอาหน้างาน
เอาหน้างานเลย เพราะว่าหมอลำคณะนี้เวลามีน้อย ใช่ไหมล่ะ
บันเทิงศิลป์
เอา
มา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  เก็บ
อ่ะสำคัญเวลาให้พระแล้วพระบ่มีกล้วยยื่นให้อียื่นเลยหลักเลยหลัก
เอาพ่อแล้ว
พระ
<laughs>
แล้วในนี้ให้อันนายอันนายส่งไป
ซ้อมนี่ซ้อมนี่มีกล้วยยื่นเด้อ
เอาดีค่ะสวยๆหน่อยนะอ่า
แกต้าหมดแล้ว
สวัสดีค่ะสวยๆ
เอ
เออ
อ
เอาเอานั่นนี้ให้นั่งเอานั่งลงนั่งลง
คือแหละฮะ
อันนั้นเลย
ก็เวเวตรงก็เวตรงก็กันเวตรงก็ จับมือนี่นะเปลี่ยนมือให้มัน นั่งลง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 
เอา ลง เอาลงนะ เอาลง
นั่งลง
เออ
นั่งลงนั่งลง
นั่งรับพร
นี่
เออเอา
เวลาใส่บาตรถอดรองเท้านั่งด้วยนะนี่ ถอดรองเท้านั่ง ช้าๆนะเอาไปขึ้น นั่นนี่ไงนั่งไหมลูกนั่งไหม
เอาลงนะ
นายถอดหมวกกันด้วยนะ
เอาลง
แม่ถอดหมวกกันด้วย
อ๋อ เร็วเร็วเร็วเงี้ย
เอาละฮะ
นี่เก่งแก้วเก่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่นั่งลงเดี๋ยวเปลี่ยนนั่งลง
เอาลงมา
ถอยไปอีกถอยนะถอยไปอีกมันจะเบิ้ลจังหวะเวลาเขานั่งนั่ง
ก็วันนี้เราจะมาทำบุญตักบาตรนะคะ ให้ ป้าต้อมนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนี่คือเราจะ ฝึก สองแสบก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้คือเป็นการฝึกค่ะ ฝึกก่อน ก็อย่างที่พ่อรุนได้บอกนะคะ หมอลำคณะนี้เราไม่ซ้อมมาจากบ้านนะคะ เรามา เล่นกันสดๆหน้างานเลย ซ้อมกันเอาแบบ ตรงนี้เลย พี่นกก็ฝึกยืนของให้หลวงตา น้องเกียวก็ฝึกนั่งรับพร วันนี้แต่งตัวสวยกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย สุดยอด สุดยอด
เมียนดูดิดูสิกล้วยสี่ลูก
กล้วยสี่ลูก ถือ
แม่ครัว
ตัวเดียวเลย อุคำเดียวด้วย ป้าติโถแก้วเอ้ย มาดูพี่นพกันบ้าง สุดหล่อ
เบา
เออ โอ้ย เบาๆกับหลวงตาเด้อนายเด้อ เดี๋ยวเราให้เด็กๆซ้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยรอไปช่วงที่ตักบาตรกันดีกว่า หลวงตามาแล้วนะคะ อุ้ยมา ผู้บ่าวหน่อยน้องน้ำโมกับมานำ บ่าวหน่อยสายบุญ พ่อรุนเห็นหลวงตาถือของหนักก็เลยเอาเก้าอี้นะคะ เอาของมาไว้ วางของให้หลวงตา ตัวแสบ พร้อมยัง พ่อ เออ พ่อรุนจะไปเป็นเด็กวัดสักวันหนึ่ง
ไหนแม็กใส่เลย
อันนี้ถือไปเลยก็ได้
ไหน
ใช่ไหมหลวงตาถือไปเลยเนาะ
ถวายยังถวายถวายก่อน
เอาหนึ่งวะเดี๋ยวนะ
คนมาง่ายแห้ง
เก็บเก็บไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บะบะบะ บะ
พี่นพไม่ใช่
เก็บหรือยัง
ไม่ใช่อันนั้น
เดี๋ยวอันนี้ของหลวงตา
เก็บ โอ้
เอาใช้ใช้
มี
จะนอนด้วยเลย
นายนั่งลงได้ปีนี้นั่งนั่งลง
กล้วยกล้วยคนละกระตา
ป้อมป้อมมานี่ว่าหันหน้ามาหาหลวงตาอู้
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
ตอนนี้ให้อย่างนี้เคยเลยแบบเนี้ย
เอาเอานั่งลงนั่งลง
มาลง
เออได้กินก่อนน้อง
นั่งลงเอานั่งลง
อ่ะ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 สาวน้อยรับศีลรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังพะลัง
นี
ไหนพักกินห่น่อยสิแก้ว
<laughs> หลวงตาบอกแก้วหยุดกิน หนูหยุดกินไม่ได้ค่ะหลวงตา เรื่องกินเรื่องใหญ่ ไปแล้วนะคะ พ่อรุน พ่อรุนจะไปเป็นเด็กวัดวันหนึ่งแล้ว บ๊ายบาย พ่อรุน พ่อรุนเห็นหลวงตาถือของเยอะนะคะ ก็เลย ขออาสาพาไปส่งว่าไปพร้อมกับ ลูกชายตัวน้อยน้องนโม โอ้หลานชาย หลานชาย คุณปู่ไป ไปวัดกับหลานชายแล้ว ปู่รุ่นกับน้องนโมไปแล้ว ตักบาตรเสร็จแล้วแม่ แม่จ๋า มาเร็ว ไปละ พ่อใหญ่รุ่นไปจอย เอาฝากปูรุ่นน้ำเด้อนายเฮ้อ
ถอดชุด
อะค่ะ นี่ เกินอะไรสักหน่อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันนี้วันนี้ใส่บาตรวันเกิดให้ พี่ซ่า
พิซซ่าค่ะ
กระต่ายของพี่ต้อมนะคะ พี่ต้อมบอกว่าให้ใส่บาตรให้หน่อย ขอให้พี่ซ่าไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นะคะ
พิซซ่าสบายแล้วค่ะก็
ใช่
เดี๋ยวพิซซ่าก็เป็นดาวน้อยๆอยู่บนท้องฟ้านะคะ ก็ป้าต้อมไม่ต้องเสียใจไปนะคะ
ไม่ต้อง
อย่างน้อยๆช่วงช่วงหนึ่งป้าต้อมดูแลพิซซ่ามาอย่างดีดีมากๆเท่า ดี คือจะเรียกได้ว่าไงดีกว่าบาง ตัวที่เขาอยู่กันตามธรรมชาติเนาะถือว่าพิซซ่ามีมีบุญ
ก็ ใช่ค่ะ
เยอะเหมือนกัน
ก็ขอบคุณพี่ต้อมนะคะ ที่ให้ครอบครัว Kaewta Family ได้ใส่บาตรให้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็เราเป็นกำลังใจให้ป้าต้อม ป้าต้อมอย่า อย่า อย่าเศร้าไปนะคะ ก็ วันนี้มาทำบุญให้พี่ซ่านะคะ วันเกิดพี่ซ่า ก็พี่ซ่าไปเป็นดาวกระต่ายดวงน้อยๆอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ ขอให้ป้าต้อมนะคะ สู้ๆนะคะ บ้าน Kaewta Family เป็นกำลังใจให้ดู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 กำลังใจกำลังใจหลัก อ่ะสูงสูงกำลังใจช่วงกำลังใจให้ป้าต้อมหน่อย ยิ้มหวาน โอ้โหย พ่อหนุ่มน้อยละมุนบอย ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอลาพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ